กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆ เริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Storm
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Guitar Road นะคะสนุกของคนดนตรีนะคะ วันนี้มิตรไม่ได้มาคนเดียว พี่เอกก็มาด้วยนะคะ แต่ว่าพี่เอกต้องเตรียมตัวเล่นในคอนเสิร์ตนะคะ คนหัวใจสิงห์ก็เลยต้องเป็นมิตรนะคะ ออกโรงมาเปิดรายการคนเดียวค่ะ นอกจาก Blackhead แล้วนะคะ ยังมีพี่โต๊ะพี่ป้อมนะคะอัศนีวสันต์นะคะ มาเล่นคอนเสิร์ตด้วยวันนี้เราจะพบกับซิงเกิลใหม่ของเขานะคะที่ออกอากาศภาพดนตรีเป็นยังไงบ้าง ว่าเราไปถามพี่เอกดีกว่าค่ะ
วันนี้มิตรก็ได้มีโอกาสตามพี่เอกมาคอนเสิร์ตคนหัวใจสิงห์อีกครั้งนะคะ ถ้าใครจำได้คราวที่แล้วมิตรได้พาไปพูดคุยกับไอดอลขาโจรุ่นใหญ่อย่างพี่ป้อมพี่โตอัศนีวสันต์คราวก่อนพี่ๆเขาแอบกระซิบมาว่ากำลังจะออกซิงเกิลใหม่ คืนนี้เราก็ไม่พลาดค่ะนำเพลงใหม่ๆของพวกพี่เขามาให้ฟังกัน
อัศนีวสันต์ค่ะทำไมถึงชอบคะ
ฟังมาตั้งแต่ จำความได้ครับ
ใจหัวเหรอคะ
ครับ
แล้วเพลงโดนใจหรือว่า
ภาพรวมทั้งหมดนะครับบุคลิกภาพทั้งฝีมือส่วนใหญ่ชอบฝีมือมากกว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
รู้จักเพลงใหม่ของพี่โต๊ะพี่ป้อมไหมคะ
รู้จัก
เพลงข่าวร้ายหรือเปล่า
รู้จักค่ะ
รู้จักรู้สึกยังไงกับเพลงข่าวร้ายหรือเปล่า
ก็สงสารพี่ติ๊ก
เอ๊ะมันเกี่ยวกับสนีวสันต์หรือเปล่าเนี่ย สงสารพี่ติ๊กมิวสิกวิดีโอใช่ไหม
ใช่
อ่ะพูดถึงเพลงดีกว่าเพลง
เพลงเหรอคะก็ ก็เป็นพี่โต๊ะดีค่ะ
เป็นทำไมชอบพี่ป้อมพี่โต๊ะคะ
ก็คงเป็นเพราะว่าฟังมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ชอบอยู่แล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำไมชอบเพลงข่าวร้ายหรือเปล่าคะ
ชอบพระเอกนางเอกมิวสิกอะค่ะ
ทำไมชอบมิวสิกคะพระเอกนางเอกทำไม ยังไม่ได้ดูมิวสิก
มิวสิกเศร้ามิวสิกสนุก
มิวสิกเศร้าแล้วสนุก
สนุกมากกว่า
สนุกมากกว่าค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่ามิวสิกวิดีโอที่บ้านนะทำไมชอบพี่ป้อมพี่โต๊ะคะ
ก็ ชอบชอบความชอบส่วนตัวเนอะชอบมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ฟังเพลงใหม่หรือยัง
เพลงอะไรสิคะ ข่าวร้ายหรือเปล่า
เพราะมาก
อ่ะทำไมถึงชอบคะเพลงนี้
อืมไม่รู้ชอบชอบชอบเพราะว่าพี่เขาร้องเป็นตัวของเขาอะ ชอบความที่เขาเป็น
พี่ป้อมพี่โต๊ะ
ใช่
ได้ขอบคุณนะคะขอให้สนุกคอนเสิร์ตนะคะสวัสดีค่ะ พี่ปูคะ
ครับ
รู้สึกยังไงกับซิงเกิลใหม่ของพี่ป้อมพี่โต๊ะบ้างคะ
ผมว่าจริงๆก็ มันมันมันเหมือนกับที่เราเคยฟังพี่ป้อมเอ้ยพี่โต๊ะมาในยุคของของอัลบั้มโซโล่อัลบั้มแรกๆของเขานะกลิ่นอายยังเหมือนเดิม
ข่าวร้ายหรือเปล่านะเพราะ
ใช่ใช่ครับหรือเปล่าเพลงนี้ เราคือเราได้ยินเสียงของพี่โต๊ะเนี่ยเราก็รู้สึก
อบอุ่น
อบอุ่นใช่
เหมือนกลับไปสู่ความหลัง
ใช่ครับ
วัยเยาว์
แต่สำหรับคนใหม่ๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันเพราะว่าโดยเนื้อหาอันนี้แล้วมันน่าจะเข้าถึงง่าย
อืม ข่าวร้ายหรือเปล่าพี่
ข่าวร้ายหรือเปล่า หรือเปล่าล่ะ
หรือเปล่าล่ะ
อันนี้ยังไม่รู้นะเดี๋ยวต้องรอดูบนเวที
วันนี้น่าจะเล่นเนอะ
เล่นเล่น
วันนี้น่าจะเล่นเดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่าข่าวร้ายหรือเปล่า
ข่าวร้ายหรือเปล่า อย่ามาพูดลอยๆได้ไหมพี่
พูดลอยๆต้องพูดถึงว่าพูดลอยๆตอนนี้ก็ติดลมไปแล้วนะฮะคิดเวลาทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับทุกคนร้อนไร่อีกแล้ว
นอกจากเพลงใหม่ของพี่ป้อมพี่โต๊ะ Blackhead เขาก็มีเพลงใหม่เหมือนกันค่ะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ฟังมิตรก็นำมาฝากค่ะ
เพลงใหม่ๆนะซิงเกิลใหม่จาก Blackhead สักหนึ่งเพลงนะครับ
เพลงนี้ชื่อว่าเพลงสวยจริง
เห็นใครต่อใคร ที่มองเจอก็งาม ก็เลยลองถามดูว่าเป็นใครได้เห็นแล้วไม่เท่าไรแล้วมีคน ที่บอกโดนใจฉัน ก็ยังไม่เห็นต้องตาสักเท่าไหร่จนฉันนั้นได้มาพบกับเธอ แค่ครั้งเดียวทำให้ใจฉันนั้นแทบแตกตายไปเลย สวยจริงสวยเปิดเป็นสเปคอย่างเราต้องงามขนาดนี้ เลยสิสวยจริง ไม่สวยจริงไม่มียอมแต่เจอสักงามเพียงรักขนาดนี้ เลยสิสวยจริงต้องสวยแบบนี้ถึงจะยอม ที่เคยผ่านมา ที่ว่างามจะตาย เจอเจอไปแล้วคงต้องร้องไห้ความสวยเทียบกันไม่ได้แค่เดินผ่านมา ก็ทำฉันขาดใจตาย เกิดมาไม่เคยเจอใครถูกใจจนฉันนั้นได้มาพบกับเธอ แค่ครั้งเดียว ทำให้ใจฉันแทบละลายไปเลย สวยจริงสวยเปิดสเปคอย่างเราต้องงามขนาดนี้ เลยสิสวยจริง ไม่สวยจริงไม่มีหรอกแต่เจอสักงามเพียบรักขนาดนี้ เลยสิสวยจริงสวยจริงต้องงามแต่อย่าชอบ สวยจริงสวยเปิดสเปคอย่างเราต้องงามขนาดนี้ เลยสิสวยจริง ไม่สวยจริงไม่มีหรอกแต่เจอสักงามเพียบพร้อมขนาดนี้ เลยสิสวยจริง สวยจริงสวยเกินสเปคอย่างเราต้องงามขนาดนี้ นี่สิสวยจริง ไม่สวยจริงไม่มีหรอกแต่เจอสักงามเพียบพร้อมขนาดนี้ เลยสิสวยจริงต้องสวยแบบนี้ถึงจะยอม
หากคำว่ารักคือความเข้าใจ ฉันคงสับสนว่าเพราะเหตุใด ทั้งที่เธอและฉันไม่เคยได้ใกล้กัน แต่มันรู้สึกห่วงใย และเพียงแค่ฉันได้พบกับเธอ ขอเพียงเท่านี้ฉันก็สุขใจ เป็นคำตอบที่ฉันยังหาไม่ได้
คืนนี้ก็มีแต่อะไรใหม่ๆมาอัปเดตกันนะคะ เบรกหน้าเขาบอกว่าใหม่กว่านี้อีก